อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil เพื่อนๆพี่ๆ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil มาครับมาครับมาครับ มากินข้าวกันอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆวันนี้มากินข้าวกันครับเพื่อนๆพี่ๆอยู่บ้านก่อนออกไปลุยงานครับเพื่อนๆพี่ๆกินข้าวกัน หมูสับผัดกุ้ยขึ้นช่ายนะครับ ใส่เต้าหู้นะ อ่า เจ้าประจำเราครับไข่ต้มเพื่อนๆพี่ๆหมูสับขึ้นช่ายเต้าหู้ไข่ต้มครับเพื่อนๆพี่ๆ กระเทียมสดๆครับ กระเทียมสดๆสักสองสามหัวนะเพื่อนๆพี่ๆกระเทียมสดๆกินดีนะครับ กระเทียมสดๆสุขภาพดี กินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพเพื่อนๆพี่ๆกระเทียมครับอ่ะโรยน้ำพริกนรกนิดนึงครับเพื่อนๆพี่ๆโรยน้ำพริกนรกนิดนึงจากร้านสะดวกซื้อนะครับจากร้านสะดวกซื้อ โรยน้ำพริกนรกนิดนึงโรยเหยาะเข้าไปเลยน้ำพริกนรกเพื่อนๆพี่ๆ เพิ่มรสชาติให้จี๊ดจ๊าดเข้มข้นนะเพื่อนๆพี่ๆน้ำพริกนรกครับหาซื้อได้เลยตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเพื่อนๆพี่ๆมาครับมาครับกินข้าวกันครับ เพื่อนๆพี่ๆแล้ววันนี้เรามีของหวานของเราครับน้ำเฉาก๊วยครับเพื่อนๆพี่ๆน้ำเฉาก๊วยตา ฮ่องกงครับน้ำเฉาก๊วยฮ่องกงของเราเองนะเพื่อนๆพี่ๆสั่งได้นะครับน้ำเฉาก๊วยฮ่องกงนะครับเป็นเนื้อเส้นนะครับมีเนื้อเส้นอยู่ในน้ำเฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วยฮ่องกงของลุงเองนะเพื่อนๆพี่ๆสั่งมาได้เลยครับเม้นสั่งมาได้เลยครับน้ำเฉาก๊วยเดี๋ยวเรามากินของคาวก่อนแล้วตามด้วยน้ำเฉาก๊วยแบบมีเนื้อเส้นนะเพื่อนๆพี่ๆมาครับ ผัดกุ้ยช่ายหมูสับเต้าหู้ อืม คลุกเคล้ากับน้ำพริกนรก จากร้านสะดวกซื้อ อร่อยมากจี๊ดจ๊าดมีรสเข้มข้นขึ้นมาเลยเพื่อนๆพี่ๆอืม กระเทียมสดๆครับ อืม ช่วงนี้ต้องโดบหนักๆเพื่อนๆพี่ๆมีบอลยูโรให้ดูนะครับดึกเกือบทุกคืนเพื่อนๆพี่ๆ ช่วงนี้ต้องโดบหนักๆหน่อย อาหารการกินเราก็ต้องดี เพิ่มวิตามินเอยเพิ่มอะไรเอยนะครับนอนดึกเกือบทุกคืนแล้วก็ต้องออกไปทำงานอีกเพื่อนๆพี่ๆบริหารเวลากันให้ดีๆนะครับบริหารเวลาให้ดีๆ อืม อืม อร่อยเลย กระเทียมสดๆ ไข่ต้มครับ ไข่ต้มเรา อืม อร่อยเลยเพื่อนๆพี่ๆอร่อยเลยครับ เต้าหู้หมูสับผัดขึ้นช่ายนะเพื่อนๆพี่ๆคลุกเคล้ากับน้ำพริกนรกไข่ต้มสักนิดนึง รสชาติดีมาก อืม อืม อร่อยเลยครับเพื่อนๆพี่ๆเมื่อวานโปรแกรมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าออกแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆพี่ๆฤดูกาลหน้าครับ ปีศาจแดงเราประเดิม ตีสองเลยเพื่อนๆพี่ๆวันศุกร์ที่สิบหกสิงหานะถ้าจำไม่ผิดนะตีสองครับประเดิมคู่แรกเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือฟูแล่มเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห คู่แรกครับรับมือฟูแล่มครับแต่ก่อนหน้านี้ก่อนสิบหกสิงหาเนี่ยวันที่สิบสิงหาเรามี Community Shield นะครับ Community Shield แชมป์พรีเมียร์เจอ แชมป์ เอฟ เอ ครับนะครับ แมนยูเจอแมนซิตี้เพื่อนๆพี่ๆสิบสิงหานะครับ แล้วพรีเมียร์ลีกคู่แรกก็สิบหกสิงหานัดแรกของผีแดงเจอฟูแล่มครับเจอฟูแล่มเล่นในบ้านนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วมีข่าวดีจะบอกนิดนึงเซอร์ไพรส์มากๆฤดูกาลหน้าแดงเดือดมาเร็วมากๆเพื่อนๆพี่ๆแดงเดือดมาเร็วมากๆสามสิบเอ็ดสิงหาครับ ศึกแดงเดือดครับเพื่อนๆพี่ๆแมนยูเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของหงแดงเพื่อนๆพี่ๆแมนยูเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับสามสิบเอ็ดสิงหาแดงเดือดนัดแรกนะครับเพื่อนๆพี่ๆแดงเดือดนัดแรกเราต้องถล่มให้ยับเพื่อนๆพี่ๆต้องถล่มให้ยับ แล้วนัดที่สองรู้สึกว่าจะเดือนมกราเลยนะครับเดือนมกราคมเลยนะปีหน้าเลยนะหกแปดเลยนะไปเล่นที่แอนฟิลด์นะครับบ้านของลิเวอร์พูลนะครับแต่เราเอานัดนัดนี้ก่อนเพื่อนๆพี่ๆสามสิบเอ็ดสิงหาถล่มให้ยับ อื้อหือ เซอร์ไพรส์มากๆครับนัดที่สามของฤดูกาลก็แดงเดือดแล้ว อืม อืมกินน้ำเฉาก๊วยครับเฉาก๊วยฮ่องกง ของลุงเองเพื่อนๆพี่ๆอืม อืม หวานเย็นชื่นใจมีเนื้อเฉาก๊วยเป็นเส้นๆนะครับ อืม เย็นชื่นใจมากๆเพื่อนๆพี่ๆ มากินข้าวกันต่อก่อนไปลุยงาน ช่วงนี้รักษาสุขภาพนะเพื่อนๆพี่ๆ ใครดูฟุตบอลยูโรเกือบทุกคู่นี้สุดยอดนะครับ สุดยอดคนมากๆเลย โอ้โห ต้องรักษาสุขภาพด้วย ดูฟุตบอลไม่มีใครว่า แต่ต้องรักษาสุขภาพแล้วก็ต้องตื่นไปทำงานไหวนะเพื่อนๆพี่ๆ อ่ะ มากินข้าวกันครับ หมูสับผัดขึ้นช่าย เต้าหู้ ไข่ต้มน้ำพริกนรก น้ำเฉาก๊วยฮ่องกงเพื่อนๆพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วย ใบมะกรูดด้วย กินข้าวกันครับ เติมพลังครับ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ใบมะกรูดด้วยจ้า